ถามทุกคนเลยครับ ให้แต่ละคนเนี่ยนะฮะ แนะนำให้เรารู้เลยครับว่าแต่ละคนเนี่ย
นี่ก็เรียกว่าเป็นวันที่จะได้สู่สายตาคุณดูแล้วภายในโรงภาพยนตร์เป็นไงบ้างคะกับที่แบบว่าปั้นกันมาแบบดูเบื้องหลังอะไรกว่าจะเสร็จออกมา
มันค่อนข้างเหนื่อยครับ แล้วก็แต่ว่าทุกคนใจสู้กันมาก แล้วก็ทุกคน ช่วยกันช่วยเหลือ แล้วก็มีการแชร์ซึ่งกันและกันอะไรเงี้ย ซึ่งผมรู้สึกว่าการทำงานแบบเนี้ยมันเป็นการทำงานที่คุณภาพ แล้วก็เป็นการทำงานที่แบบมีประสิทธิภาพในการทำงานค่อนข้างสูง จนถึงทุกวันเนี้ยถึงจะเหนื่อยยังไงก็แล้วแต่แต่พอสำเร็จมาได้แล้วทุกอย่างคือโล่งครับ แล้วอยากให้แบบ ลองดูกันครับว่ามันจะเป็นยังไง
เรื่อง CG ที่บอกว่าใครกังวลได้เลยเพราะเราได้ทีมที่แบบว่าคุณภาพมากมาทำให้เรา
ใช่ครับเขาดีไซน์แล้วก็เขาคิดทุกอย่างให้เรา แล้วก็มีการแชร์กันว่าเอ้ยตรงนี้มันดีหรือไม่ดีอะไรเงี้ยเขาค่อนข้างเปิดรับ แล้วก็เขามีความละเอียดในการทำงานค่อนข้างสูง ซึ่งภาพที่เห็นมาเนี่ยคือ มันสมจริง แล้วก็ผมมั่นใจว่าฝีมือของคนไทยอ่ะไม่แพ้ใครในโลก
ความยากของหนังเรื่องนี้
ความยากมันคือความเชื่อความศรัทธาแล้วก็ตำนานที่มันผสมกับความ realistic
อืม
สิ่งเหล่านี้ผมว่ามันจะผสมผสานกันยังไง มันจะมีวิธีในการที่จะเล่าออกมายังไง ผมว่าอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่น่าสนใจมาก
พี่นกล่ะคะเรื่องนี้เราก็มีเหตุผลที่เราแบบตัดสินใจถึงเข้ามาร่วมกับโปรเจกต์นี้ด้วย
ก็อย่างที่คุยไปบนเวทีนะคะก็คือได้รับการติดต่อจากตั้มแล้วก็สนใจในเรื่องของเรื่องราวที่เขากำลังนำเสนอแล้วก็ อยาก support อยากให้ตั้มแบบว่าได้กำกับได้ทำงานที่เขาแบบมีความตั้งใจตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่คิดเรื่องตั้งแต่แบบหาตัวละครแล้วก็แบบว่านึกถึงเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากกลับไปทำงานกับตั้มเพราะว่าหลายๆคนในส่วนของภาพยนตร์เรื่องนี้ก็จะเป็นคนที่ทำงานด้วยกันมานานแล้วนะคะตั้งแต่สมัยที่แบบหนุ่มน้อยนะคะก็ทุกคนก็รู้จักกันเราก็เลยรู้สึกว่าเราได้กลับมาเจอกันได้กลับมาทำงานด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นเหตุผลที่เลือกที่จะมาทำงานเรื่องนี้
ซึ่งถ้าไม่ใช่ประโยคนั้นของพี่นกที่บอกว่าทำไมถึงไม่มาทำเอง
อ๋อ
ๆก็จริงครับ
เขาอาจจะเนี่ย
ยกว่าจริงๆแล้วอ่ะเขามีความตั้งใจอยู่แล้วแต่ว่าไม่มั่นใจเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นแบบว่าถ้าแบบถ้าเราไม่สนับสนุนก็ไม่มีทางที่จะแบบว่าตัดสินใจที่จะทำอะไรตรงนี้ได้เพราะว่าทุกคนมันมีจุดที่เริ่มต้นของทุกคนนะคะเราก็อยากให้แบบว่าฝากผลงานตรงนี้ฝากความตั้งใจของคนคนหนึ่งที่อยากจะทำภาพยนตร์ดีๆภาพยนตร์ที่สนุกภาพยนตร์ที่ได้เห็นถึงความตั้งใจหลายๆอย่างในภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะก็ อยากสนับสนุนให้ทุกคน
ทำไมพี่นกถึงเลือกไม่อยากให้พี่ตั้ม
เขาอยู่เบื้องหลังมานานแล้วค่ะอยู่เบื้องหลังแบบว่าในทุกๆส่วนของหม่อมแล้วก็จริงๆแล้วก็ทำงานด้านอื่นๆมานานแล้วแล้วก็มันก็ถึงเวลาแล้วแบบจะรอไปกว่านี้เดี๋ยวเราก็แก่แล้วอะไรอย่างเงี้ยทำเลยจะได้มีแรงที่จะแบบว่าพัฒนามันต่อไป
อ่ะฟ้าของแล้วนางล่ะคะ
ครับ
เออ
เป็นไงคะเจมส์
ก็
ภาพยนตร์เรื่องแรก
ภาพยนตร์เรื่องแรกครับผม
แล้วก็เจองานหินเลยนะ
ก็ ใช่คือต้องบอกว่าที่รับเรื่องนี้เพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่า ยุคที่เกิดขึ้นนะครับสงครามโลกครั้งที่สองเป็นยุคที่ผมชอบและผมอยากเล่นบทในยุคนี้พอมีโอกาสก็คือรับเลย สองก็คือแน่นอนอย่างที่บอกทีมงานที่เราไม่เคยร่วมงานมาก่อนเพราะว่าเราก็ไม่ค่อยได้เล่นภาพยนตร์ใช่ไหมครับพอมีโอกาสก็อยากเล่นแน่นอนพี่นกด้วยแหละพี่นกเล่นเราก็เลยเล่นด้วยเพราะว่าไม่เคยเล่นกับพี่นกอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือความเป็นเรื่องราวของพญานาคเราเป็นคนเชื่อแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้มีความรู้มากแต่ว่าพอเล่นเรื่องนี้ก็คือเชื่อมากขึ้นอีกครับผม
อ่ะ ฝากนะคะ
ก็เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกค่ะ ก็เลยมีความตื่นเต้นสูงมากๆ แต่ว่าก็ดีใจค่ะที่ได้เล่นกับพี่ๆนักแสดงแล้วก็ทีมงานที่มากฝีมือแล้วก็น่ารักสุดๆไปเลยค่ะ ให้คำแนะนำกับหนูเยอะมากๆ แล้วก็เหมือนเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ให้หนูเยอะมากๆเลยค่ะสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้
มีขโมยวิชาหรือพี่เขาไหมคะ
ก็
คลายออกมาค่ะพี่คลายออกมาอะไรเงี้ยพี่ไหม
เอาตัวให้รอด เอาตัวให้รอดจากหนังด้วยนะ เดี๋ยวไปดูจะรู้ว่าหนักหนาแค่ไหน
เออ
จริงๆแล้วเวลาถ่ายทำอะค่ะหนูก็จะชอบแบบแอบมองพี่ๆตลอดเลย เพราะว่า รู้สึกแบบว่าชื่นชมแล้วก็เราเองก็ติดตามผลงานของพี่ๆนักแสดงมาตลอดเลยค่ะแล้วพอเราได้มาเห็นกับตาเราเลยจริงๆก็รู้สึกแบบโอ้พี่ๆเก่งมากเลยแล้วก็เราก็ ขโมยขโมยมาเยอะเหมือนกัน
แต่น้องเขามีความตั้งใจแล้วก็ความอดทนสูงมากนะครับเดี๋ยวดูในหนังก็จะรู้ว่าทำไมถึงอดทนขนาดนั้น เก่งมากเลยครับแล้วน้องเขาไม่เคยบ่นแม้แต่คำเดียวเลย
ตั้งใจ
ใช่ใช่แต่ก็ได้ยินกับคุณแม่มาว่าแอบไปร้องไห้ที่บ้าน ไหม
เหนื่อยร้องไห้
อาจจะเกินขีดความ
เออ
ขีดจำกัดของบางอย่างนะครับผมว่าแต่น้องเขาสู้วันนี้ผมยอมใจน้องเขาเลย
ค่ะ ให้พี่ตั้มและการผู้กำกับตัวแทนในการฝากและเชิญชวนคนไทยมาสนับสนุนหนังไทยกันค่ะ
อ๋อครับ ครับ อยากจะทุกคนอยากให้ทุกคนนะครับช่วยสนับสนุนหนังไทยนะครับตอนนี้หนังไทยกำลังจะ เขาเรียกว่าอะไรมีการพัฒนาที่ดีขึ้นที่ดีขึ้นที่ดีขึ้นตลอดเวลานะครับอยากให้ทุกคนนะช่วยดูหนังไทย เพราะว่าหนังไทยไม่แพ้หนังไทยในโลกนะครับแล้วก็อยากจะฝากเกี่ยวกับทางรัฐบาลเนาะช่วยสนับสนุนทีมงานกองถ่ายไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ภาพยนตร์หรืออะไรที่เกี่ยวกับวงการนะครับ อยากจะให้ช่วยสนับสนุนตรงนี้ให้ มีการดำเนินการ support พวกเราบ้างครับ
support เราด้วยนะ
support เราด้วยนะครับ support เราด้วยนะครับ
support ผู้กำกับหน่อยได้ไหมคะ
support เราด้วย
ขอบคุณเราด้วยนะครับ
โอเค ขอบคุณค่ะ
เอาขอบคุณครับ